เอ่อพวกเราทีมงานสามนิ้วแบรนด์วันนี้จะมา สร้างเอ่อเขาเรียกว่าพาเล่นเกมนะครับ เกมหมู หมึกกุ้งใครผิด ให้ดื่มน้ำหมดเนี่ย <laughs> ดีไหมนี่สู้ไหมสู้ไหมโอ้โห
จับมือจับมือจับมือ
จับมือ นี่โอ้โหไม่ได้ พร้อมยังพร้อม พร้อม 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 สามสี่กาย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  กายเรา ของเรา ก็ควายเข้านาก็คนอื่นขับพอรักข้างฟ้าก็งูใจกาจอจานใจเต็ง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  หมูกุ้งหมูกุ้งหมูกุ้งเต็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 งหมูกุ้งหมูกุ้ง เอาน้ำครับน้ำน้ำ
แก้วหมดแก้วหมดแก้วไอ้หมดขวดหมดขวด
ยกครับยก แล้วหัวเราะครับนี่คือเกมเกมเอายก
บอกแล้วอย่าเล่นกับผม
เอาตาย เอา